นะครับกินอาหารอายุสั้นก็จะทำให้อายุยืน นะครับ ถ้าบอกว่าไปหากินอาหารอายุยืน ก็ จะทำให้อายุสั้นลงได้ ที่ผมพูดอย่างนี้ครับการแช่เย็นแช่แข็ง frozen เก็บไว้กินกันนานๆนะครับ มันได้แต่ความสะดวกนะครับ
เยอะๆไม่เห็น
ข้าวยำก็มีหลายรายการเลย นะครับ
นี่
ขนมปิ้งย่างนะครับจาก
นี่เป็นโครงสร้างมัน
กะละแมรสเด็ดนะครับที่มีความหลากหลาย
ก็คนละประเภทครับ ที่สุสานหอย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นบริเวณนี้จะเป็นฟอสซิลของหอยลักไก่
อื
ตัวยาวๆหอยเจดีย์
อืม
ใช่ไหมอ๋อเนื้องยาวไปจนท้องนู้นไปเป็นแพปลา หน้าที่สะพานเจ้าฟ้านี่จะเป็นแพปลา ซึ่งก็ตรงนี้ก็บ้านคนต่อมา ครับผม ที่มี การทำคอนเทนต์ของหนุ่ม นะฮะที่จังหวัดกระบี่ว่า ไอ้เรื่อง ที่เห็นคลิปแล้วนะ มันเป็นความไม่เหมาะสมของการใช้ภาษาหน่อยนะ ที่มาใช้ภาษาที่ไม่ค่อย สุภาพ สำหรับคนที่จะทำคอนเทนต์หรือว่าจะทำคลิปอะไรก็ตามเนี่ยควรคำนึงถึงการใช้ภาษาเราเป็นคนไทย นะ มีหน้าที่ที่จะเผยแพร่ภาษาที่นิ่มนวลหน่อยไม่ใช่ว่ามาทำเพื่อที่จะเอาไลค์เอายอดไลค์นี่อย่างเดียวไม่ใช่มันต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วย แล้วก็เรื่องที่คุณมาทำเนี่ยนะ อยากจะให้ศึกษาข้อมูลให้มันชัดเจนเพราะว่าสุสานหอยของจังหวัดกระบี่นะ ที่ว่า1 ใน 3ของโลกนั้นมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ มีการตรวจสอบจากกรมทรัพยากรธรณีอย่างชัดเจนนะว่าเป็นแห่งเดียวของโลก เป็นเรื่องร่องรอยของฟอสซิลในยุค อีโอซีน 35 ล้านปีก่อน ก็อยากจะเสนอข้อมูลหน่อยนะว่าทำไมเราถึงเรียกสุสานหอย 75 ล้านปี ทั้งที่อายุมันแค่ 35 ล้านปีก็เนื่องจากว่า แต่เดิมนั้นการตรวจสอบตรงนี้มัน ค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดในยุคแรกก็เลยเรียกว่าสุสานหอย 75 ล้านปีมาแล้วใช้ต่อมาเมื่อใช้ต่อกันมานี่นะก็เมื่อได้ข้อเท็จจริงแล้วได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วชัดเจนแล้ว ก็จะเปลี่ยนนี่นะชาวบ้าน คนในพื้นถิ่นนี่ไม่อยากให้เปลี่ยน ถือว่าเป็นภาษา แต่เดิมที่ใช้กันมา ส่วนทางกรมทรัพยากรธรณีจะใช้เป็น 75 มันก็ผิดหลักวิชาการ
อืม
ใช่ไหมก็เลยต้อง เปลี่ยนแทนที่จะเรียกสุสานหอย 75 ล้านปีก็เรียกว่าสุสานหอยแหลมโพซึ่งไม่ใช่เฉพาะด้านหน้าตรงนั้นแหล่งเดียวนะ เจอทั้งหมด 3 แหล่ง
อืม
ในระยะเส้นทางประมาณ 2 กิโลเมตร
ครับ
ตลอดแนวชายหาดตรงนั้น แหล่งที่ 1 ก็เรียกแหลมโพ1 ตรงบริเวณเป็นลานหินใหญ่ก็เรียกแหลมโพ2และก็ถัดไปทางเชลซี นะฮะโรงแรมเชลซีทางด้านฝั่ง ก็เรียก แหลมโพ3นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเรื่องของฟอสซิล มันเป็นเรื่องสำคัญทางการเรียนรู้ทางด้านธรณีวิทยา
ครับ
ที่ต้องใช้เวลาสะสมซากต่างๆนี่นะ ปีแล้วปีเล่าจนกระทั่งมันกลายเป็น หิน นะใช้เวลามาก และก็ ของกระบี่เรานั้นเป็นหนึ่งเดียวของโลกที่เป็นฟอสซิลหอย ฝาเดียวนะง่ายๆฟอสซิลหอยฝาเดียวที่จริงมันมีหอยหลายชนิดนะแต่ว่าใช้มันรวมว่าหอยฝาเดียว นะอายุ35ล้านปีที่ว่าของญี่ปุ่นอยู่ที่เกาะฮอกไกโดนั้น ก็แค่ประมาณ 3,000 ปีเท่านั้นเองเป็นฟอสซิลหอยที่ชาวบ้านเอามากินแล้วก็ทิ้งสะสมมีอยู่หลายจุด นะที่การตรวจสอบเนี่ยเราเจอว่ามีหลายจุดส่วนที่ อเมริกานั้นแถบแคลิฟอร์เนียนั้นก็เป็นชั้นหินที่ซ้อนกันอายุแค่10,000 ปีเอง นะของเรานี่ถือว่าเก่าแก่ในยุค35ล้านปีไอโอซีนแห่งเดียวของโลกเลยครับเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาทำคอนเทนต์หรือว่าทำ สื่อข้อมูลอะไรต่างๆอยากจะ ให้ศึกษาให้ชัดเจนก่อน คุณเข้ามาแล้วถ้าสงสัยถามที่หน่วยงานของอุทยานที่อยู่ในที่บริเวณ แหลมโพได้เลยนะ ถ้าไม่พอใจยังไงต้องการเสนอแนะอย่างไรคุย พูด นะและก็ใช้คำที่สุภาพหน่อย นะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วก็บ้านเราเนี้ยกระบี่พังงาอยู่ใกล้กัน คุณมาทำอย่างนี้นะคนพังงาก็เสียหายคนกระบี่ก็ไม่ชอบ คนเรานะอยู่กันก็ต้องช่วยกัน นะพึ่งพาซึ่งกันและกันแล้วก็นำเสนอแต่ดีๆจะได้เยาวชนเห็นแล้วจะได้เป็นแบบอย่างที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ